สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เราก็จะมาวาดโขลงช้างกันต่อเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้นี่ผมก็จะมาวาดช้างพลายบุญเรืองกันนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็มาให้มันจบๆเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้ามีคนดูเยอะก็ต้องมากันทั้งครอบครัวเลยนะครับเราก็มาเริ่มโดยการวาดทรงกลมก่อนเลยครับนี่ให้เรารู้ว่าหัวเราใหญ่ประมาณไหนนะครับเราจะได้กะระยะได้ถูกนะครับ นี่ขนาดผมมีทรงกลมแล้วนะบางทีผมก็ยังกะระยะไม่ค่อยถูกเลยนะ <laughs> ฉะนั้นก็พยายามกะระยะให้มันดีๆให้มันพอกระดาษนะครับให้พอกับช่องว่างที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็จะได้ภาพที่โดดเด่นเป็นสง่าในกระดาษของเรานะครับที่มันพอเหมาะพอเจาะนะ <laughs> แล้วนี่ก็คืองวงนะครับ จุดเด่นของพลายบุญเรืองก็จะมีงวงที่โอ้โห อวบอ้วนอันอวบอันอะไรประมาณนั้นเลยนะครับนี่แล้วนี่คืองวงมัน ปากก็จู๋ๆหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ ผมว่าซะยาวเลยของเขายาวจริงนะครับนี่ แล้วก็ เราก็จะมาวาดงาครับนี่งาก็ประมาณนี้ ค่อยๆวาดครับค่อยๆขีด นี่ งาจะสวยก็ต้องแบบโค้งๆแบบเนี่ยตวัดไปสวยๆนะตวัดเหมือนกับตวัดพู่กันนะครับถึงแม้ว่าเราจะตวัดดินสอนะครับแต่เราให้เราคิดว่าเรากำลังตวัดพู่กัน ลากมาเลยครับปึ๊บปึ๊บ นี่เวลาหักโค้งก็โค้งสวยๆหน่อยเนี่ย แล้วเราก็ใช้วิธีการสานเส้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องแบบลากทีเดียวก็ได้นะครับค่อยๆสานเส้น ให้มันเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวนะครับ นี่ ฟืบเนี่ยโค้งแบบตวัดเลยนะตวัดขึ้นตวัดลงงามๆนี่ เราก็ได้งาสวยแบบชี้เดแล้วนะครับ <laughs> ชี้โดชี้เดนี่ งามันก็ของพายบุญเรืองก็จะงงๆแบบนี้ครับ ต่อไปเราจะมาวาด วาดอะไรวะ วาดโครงหน้ามันก่อนครับ โครงหน้าของพายบุญเรืองก็จะอวบอ้วนนับนี่ ตรงแก้มมันก็จะ อูมๆนะครับเหมือนกับไข่สองใบนะครับ <laughs> นี่ครับวาดอีกอันหนึ่ง อูมๆหน่อย เนี่ย ค่อยๆนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย คือตัวนี้จะออกดูหน้าอ้วนๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่กว่าก้านกล้วยอีกนะครับ มันค่อนข้างจะทรงพลังนะครับ เสร็จแล้วหัวก็จะแบบ รีบๆเนี่ยหัวมันจะเป็นท่อนๆ เนี่ยประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาวาดตา ตาเราก็พยายามวาดให้มันดูหล่อๆเท่ๆทรงพลังนะครับ นี่ประมาณนี้ขีดนี่แล้วก็โค้งมา เหมือนชามข้าวนะครับให้นึกถึงชามข้าวนะครับเราจะได้โค้งแบบสวยๆนี่แบบนี้ครับแล้วก็เติมลูกตา นี่ แล้วก็มีถุงใต้ตานิดนึงนะครับ โอเคนี่แล้วก็เติมคิ้วไป โอ้โหนี่ครับตานี่อย่างใสเลยนะ <laughs> นี่ ใช้ได้ครับหล่อใช้ได้ แล้วก็เราก็ทำการวาดหูนะครับ หูก็จะแบบเล็กๆหน่อยนะนี่ประมาณนี้ ผมพยายามวาดให้มันแบบ เอกลักษณ์ให้มันดูโดดเด่นหน่อยนะครับอาจจะไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้มันดูคล้ายๆก็โอเคแล้ว <laughs> นี่ หูก็ประมาณนี้เลยครับง่ายๆโค้งๆ นี่มันจะเหมือนล่มนะครับลักษณะก็คล้ายๆล่มโค้งแบบล่มเลย นี่ อันนี้คืองวงมันครับงวงมันก็จะติดเหมือนกับเป็นจมูกนะครับแล้วก็มีรอยยับ รอยเส้นยับของงวง โค้งๆ ฟึบ เนี่ยอันนี้คือเส้น balance นะครับ เส้น balance ของงวงนะครับมันจะโค้งๆหน่อยนะครับแล้วเราก็จะได้โค้งแบบเขาเรียกว่าถูกต้องถูกหลักนะมันจะได้ดูมีมิตินะครับเนี่ยแบบนี้ครับ สวยงาม จากนั้นเราก็จะมาวาด anatomy ของช้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแบบกลมๆนี่เราร่างโครงก่อนนะให้มันเป็นโครงร่างก่อน อยากจะให้ใหญ่ประมาณนี้ครับนี่ ช่วง body ก็โค้งๆกลมๆประมาณนี้ สวยงามเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะครับ มันอาจจะยังโค้งไม่ดีก็มาช่างมันนะเพราะนี่คือการสเก็ตนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็มาขึ้นขาหน้าครับ ลากเป็นท่อนๆเวลาเราวาดขาเราก็วาดให้มันอย่างนี้ครับ เรียวแบบเรียวแคบเข้ามาแล้วค่อยขยายออกไปนะครับนี่เราจะได้ขาช้างแบบสวยงามนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยอย่าวาดแบบเป็นสี่เหลี่ยมขีดลงมาเป็นแท่งๆแบบตึกอย่างนี้มันไม่สวยนะครับมันจะต้องโค้งแบบโค้งเข้ามาแล้วก็โค้งขยายออกไปนะครับมันจะเป็นช้างเท้าช้างที่ค่อนข้างจะงามสง่านะแบบนี้เลยนะ นี่แล้วนี่ก็คือขาหลัง นี่วาดมาเป็นอุ้มๆนี้ก่อนนะครับแล้วก็ติดตูดตรงนี้ตูดมานับแล้วก็ลากมานี่เป็นน่อง แล้วก็ลากขาเลยครับ ฟืบ นี่ลากเข้ามาแล้วก็ขยายออกตรงปลายเท้านะครับนี่แบบนี้นะครับค่อยๆนะประมาณนี้ครับนี่เราจะได้ขาช้างสวยงาม แล้วก็ วาดขาอีกข้างครับ เนี่ยประมาณนี้ ฟึบโอเค นี่เราก็ได้ยืนแบบเท่ๆแล้วนี่แล้วก็มาเหลาหน่อยครับตรงนี้ตูดมัน เพิ่มมันอีกหน่อยนึง นี่เราก็จะได้ balance ของช้างแบบสวยๆสวยสง่าแล้วครับสมกับเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ <laughs> โหอย่างเหมือน โอเค พอเราได้สัดส่วนที่ถูกใจเราก็เติมรายละเอียดได้เลยนะครับนี่รายละเอียดก็ ช้างนะครับมีหางยาวๆนะครับนี่ก็หาง ก็เป็นผู้ๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาเติมเล็บเท้ากัน นี่ก็โค้งแบบเป็นถ้ำนะครับ โค้งไป ฟึบ ฟึบ พยายามโค้งให้มันสวยๆนะมันจะได้ดูแบบเป็นเล็บที่ค่อนข้างจะทรงพลังนะครับนี่ผมก็สวยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย จริงๆผมก็โค้งมั่วนะ <laughs> เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่มีการเรียงตัวแบบสวยๆนะมันก็ต้องมีสั้นบ้างยาวบ้างนะไม่ใช่แถนะครับ <laughs> ธรรมชาติมันคือการที่วาดแล้วมันไม่เรียงลำดับนะมันจะมีโค้งมีไซส์มีอะไรนะครับเพราะว่าธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาเราวาดเราก็วาดแบบธรรมชาตินะมันก็จะมีเบี้ยวบ้างโค้งบ้างบิดบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้พายบุญเรืองสุดเฟี้ยวแล้วครับโอ้โหสวยจริง ฝนขี้เล็บขี้ฟันขี้งาให้เหลืองอ๋อยด้วย blush สวยๆใช้ silver เคลือบหินปูนอีกชั้นให้สมจริงดูดุดันสมช้างศึกผิวช้างหยาบกระด้างแข็งกระโดกกระโปกยังชี้โดต้องละเลง sand รองพื้นก่อนงวงจ้อนน้อยยาวใหญ่ ระบายให้โดดเดด้วย brown เข้มๆสมชายเฮ้ยสมกับที่เป็นช้างปาดเฉดขี้ไคลให้คล้ายเฉดเงาจนมีมิติ weathering หลอกตาด้วย Van Dyke Brown โอ้โหนี่มันพ่อพันธุ์ช้างนี่หว่า
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว